ดูกันนะครับโอ้โห โอ้โห เจ๋งว่ะพี่ตัวต่อนะครับตอนนี้ เต็มตัวไปหมดเลยนะฮะโอ้โห ตัวต่อ อุ้ยโคตรมันอะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะฮะที่ผมนะฮะได้อยู่ใกล้กับตัวต่อนะครับ หมดยังพี่
ตักพี่ตื่นยังไงพี่
เพิ่งตื่นเลยแปรงฟันอยู่เนี่ย
ผมไม่แปรงฟันพี่ตั๊กป่ะวันนี้ผมจะพาพี่ออกไปข้างนอกผมมั่นใจว่าพี่ชอบแน่นอน
มันคืออะไรน้อง
ผมไปเจอพี่คนหนึ่งมาเขาชื่อพี่สุบิน
อ่ะ
ใช่เขาอยู่สระแก้ว
สระแก้วเหรอ
ใช่เขาอยู่สระแก้ว
อ่ะ
เขาอ่ะจับต่อด้วยมือเปล่าพี่
จับต่อด้วยมือเปล่าฟุกไปแทนพี่ได้เลยน้อง จะบ้าหรือไงฮะจับต่อด้วยมือเปล่า
จริงๆ ใช่เขากำลังเป็นกระแสใน TikTok เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะที่เขาจะใส่ชุดป้องกัน
ใช่ใส่ชุดป้องกัน
นั่นแหละเจ๋ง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 
ไม่แล้วพี่แล้วชุดเขาอ่ะเขาประดิษฐ์ชุดเองด้วยนะ ชุดแบบเดินไปจับต่ออ่ะ
เฮ้ยชอบเลยรู้ใจพี่งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปสัก3 วันได้ไหมน้อง
เนี่ยพี่มีอะไรแอบแฝงแล้ว <laughs> มีอะไรไม่ไปวันเดียวพอ
หยอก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 ไปเช้าเย็นกลับ
ใช่ใช่
อ่ะโอเคได้
เออแต่พี่ลมหายใจพี่หอมสดชื่นใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ย
พูดเป็นเล่นเนี่ยน้องฟุกอยู่ตั้งไกลเห็นไหมน้องฟุกยังได้กลิ่นเลยนะที่ปากของพี่เนี่ยหอมสดชื่นนะครับน้องฟุกจ๋าพี่ใช้นี่เลยครับผมยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาเพราะว่าเขานี่นะมีส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยถึง5ชนิดเลยนะฮะได้แก่การพูพิมเสนการบูนเกลือสะระแหน่ช่วยให้ฟันสะอาดลมหายใจหอมสดชื่นน้องฟุกจ๋าไปสระแก้วกันเลยไปพกติดตัวไปเลยผมว่าของเขาดี
อ่า ผมขอสักอันได้ไหมพี่ผมขอสักอันได้ไหม
อะไรฮะ ไปหาซื้อเอาน้อง <laughs> เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมที่จังหวัดสระแก้วนะฮะเราจะมาหาพี่สุบินกันนะครับคือจะมาถามเขาว่าเพราะอะไรนะฮะถึงต้องไปตีแตนถึงต้องไปตีต่อกันด้วยนะฮะไปตีกันทำไมนี่ฮะ เขานั่งรอต้อนรับผมเลย
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างสวัสดีครับ อุ้ย
อันนี้โดนจริง
โง่ด้วยอันนี้โดนจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะได้มาเจอตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ สวัสดีครับ
ครับ
จ้าสวัสดีจ้าพี่นี่เก่งอะเนี่ยเห็นใน TikTok อะ เนี่ยที่ใส่เป็นหมวกกันน็อกแล้วก็ใส่เป็นชุดแบบโอ้โหเจ๋งเป้งเลยอะ
ยังครับ
แล้วฮะพี่ทำเองเลยเหรอพี่
ทำเองครับ
ทำเองเลยเหรอฮะ เดี๋ยวนะในคลิป TikTok คือเขาจะตัวเล็กๆกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ซิโก้ครับ
พี่โก้ แล้วนี่ก็เป็นเมียของพี่โก้
ไม่ใช่ค่ะ
นู่นครับเมียของสุบินเขาครับ
สุบินนี่เหรอ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
เฮ้ย โอ้โห
ไปไหนมาครับพี่
ฮะ เอ้าก็มาหาคุณนี่ไงถามได้ มาจากที่กรุงเทพเลยไม่ต้องหลบเฟรมพี่ไม่ต้อง ออกกล้องด้วยกันจะไปอายทำไมอ่ะนี่นะฮะก็คือ
ครับสวัสดีครับ
ตัวจริงเสียงจริงนะฮะพี่สุบินนะฮะที่เรานะฮะได้ดูกันใน TikTok นั่นเองนะฮะที่พี่เนี่ยจะไปตีต่อถามเลยนะการพี่เคยไปตีเมียป่ะฮะ
มีแต่เมียตีครับ
นี่ อ่ะพี่อยากจะรู้เลยพี่สาเหตุจริงๆเลยฮะเพราะอะไรฮะถึงต้องไปตีต่อนี่พี่
มีคนเขาแจ้งมาครับส่วนมากแล้วเราก็ชอบสายนี้อยู่ด้วยชอบ
ชอบบู๊
ครับผมใช่ชอบรู้ชอบตกปลาชอบลุยเกี่ยวกับเนี่ยครับส่วนมากก็มีคนติดต่อมาเอาออกจากสวน
ครับผม
ลำไยจากบ้าน
เราก็คือว่าจะต้องออกไปตีต่อเพื่อไปช่วยเหลือชาวบ้านนั่นเอง
ครับผมใช่
ใช่ไหมครับพี่อ๋อโอเค
ครับถ้ามีเขาแจ้งมา
ทราบสาเหตุแล้ว
ครับ
อ่ะแล้ววันนี้พี่พอจะมีเคสไหม
วันนี้ มีอยู่หนึ่งเคสครับนี่อยู่แถวบ้านเลยครับเดี๋ยวพาพี่ไปตีครับให้พี่ตั๊กใส่ชุดเลย
สิ่งนี้จะต้องถามให้ได้เลยฮะคือชุดที่พี่เนี่ยจะต้องใส่ไปตีต่อเนี่ย มันอย่างเฟี้ยวเลย มันอย่างเท่เลยนะฮะจะต้องขอบอกเลยนะว่าพี่สุบินนะฮะออกแบบชุดเองและทำชุดเองทั้งหมดเลยนะเรียกได้ว่าไทยประดิษฐ์ฝีมือคนไทยเลยอ่ะอันนี้คือเป็นหมวกใช่ไหมพี่
มี หมวกกันน็อกครับ
นี่ก็ไปตบเด็กนักเรียนมา
ใช่ครับใช่ครับเฮ้ย
ฮะ
เคิร์มด้วย
เคิร์ฟเลย
เคิร์มด้วย
ครับ หยอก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 เฮ้ยแล้วมันจะมองเห็นเหรอพี่ทำไมมันเหลืองอ่อยอะเนี่ย
เห็นมั่งไม่เห็นมั่งครับ
แล้วชุดนี้พี่เป็นคนใส่ด้วยนะ
อ๋อชุดนี้ผมต้องใส่ด้วย แล้วมันจะ safety ไหมพี่ครับผม
เรื่อง safety นี่ไม่ต้องห่วงครับผมออกทุกวันครับออกทุกวันวันละ 7-8 ลังไม่เคยโดนครับ ครับไม่เคยโดนตัวเดียวครับ
สตาร์ทรถดีกว่าฟุกเอ้ยกลับกันดีกว่า
ไม่น่าเสี่ยง
อยากจะทำแล้วในเรื่องการเสี่ยงในเรื่องของการผจญภัยเนี่ยแต่ว่าก่อนจะไปฮะ ต้องมีพลังในการไปผมขอพลังหน่อยฮะ ดูเอ้ยพี่ขอพลังหน่อยลูก1 2 3สู้ไว้ สู้ไว้ จะทำความดีช่วยเหลือชาวบ้านสู้ไว้
โอ้ สู้ไหมลูก ไม่สู้
เฮ้ย
ใจหายแวบเลย
จะคว่ำไหมพี่
ไม่ว่าไม่ว่าครับ
ว่านะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ไอ้รังต่อพี่ไอ้ตรงนั้นเนี่ยหมายความว่ามันขึ้นเองเลยพี่ตามธรรมชาติเหรอครับ
ใช่ครับขึ้นมาตามรั้วตามบ้านคนแล้วเขาก็ให้เอาออกให้ครับ
อ๋อแล้วพิษของมันเนี่ยพี่คือมันจะรุนแรงมากไหมฮะ
รุนแรงมากครับถ้าคนแพ้ก็ถึงกับเสียชีวิตได้เลยเช่นแบบว่าเราไม่รู้แล้วเราไปโดน เขาแล้วเขาก็จะลุมเราต้องเอาออกจากพื้นที่ครับ
10 รุม 1
ใช่โอ้โหยิ่งกว่า10อีกเดี๋ยวพี่คอยดูตอนเก็บรังต่อว่าเยอะขนาดไหน
ใช่ป่ะพี่ ประมาณกี่ตัวพี่คร่าวๆ
พันน่าจะผ่าน
พูดเป็นเล่นนะ นี่คือชุดนะฮะที่เราจะไปตีต่อกันนะครับผมนี่ดูดิฮะ อย่างหนาเลยดูดิก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย ไทยประดิษฐ์นี่ นี่ไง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 ดูสิ ใช้ดูดิน้อง
โอ้โห
เนี่ยดูดิผมปิวเลยอะ เป็นไมเคิลเลยอะ
พัดลมอย่างแรงอ่ะ
ดูดิคือแบบจะรัดหมดเลยอะ
ยกแขนหน่อย
ดูดิ
แต่ทุกอย่าง safety หมดเลยนะปิดหมดเลย แต่เหลืออย่างเดียวนั่นน่ะ
ใส่บูทใส่บูทดิ คนบ้าอะไรมึงใส่บูทโอ้โห มีตัดขาทิ้งอ่ะ พี่จ๋าสอบถามนะพี่ถ้าเกิดว่าเราอะฮะไปตีต่อกันแล้วเนี่ยแล้วฝูงต่อพี่มันบินออกมาเราต้องยืนห่างอะฮะ
สัก 15 เมตร15
ประมาณเท่าไหร่พี่
เมตรเป็นอย่างต่ำ
เพราะว่า
เราจะไม่ออกไปจากรังเกิน15 เมตรในระยะที่ต่อย
อ๋อ
5 ถึง 20
ครับประมาณนั้น 10 เมตรขึ้น
เยอะๆก็ดีครับเพราะแล้วแต่พื้นที่ว่าจะโล่ง
โอเคฮะ
โล่งแคบ
เอาแล้วนะฮะตอนนี้ บุกกันแล้วนะครับนี่ต่อนะฮะจะอยู่ตรงนั้นนะครับเดือดร้อนกับชาวบ้านนะครับโอ้โห
ครับพี่เข้าไปจับแล้วเดี๋ยวผมถือกล้องให้
จับยังไงพี่
เอาแกะออกมาเลยครับ
อะไรฮะ
แกะออกมาเลยครับ
อยู่กันนะครับโอ้โห โอ้โห เจ๋งว่ะพี่ ตัวต่อนะครับตอนนี้ เต็มตัวไปหมดเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห ตัวต่อ โอ้โห โคตรมันอะ
โอเคแล้วครับสุดยอดครับ
เยอะมากนะครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะฮะที่ผมนะฮะได้อยู่ใกล้กับตัวต่อนะครับ โอ้ยเยอะจริงๆครับ หมดยังพี่
พี่อุ้มเลยครับ
ฮะ
อุ้มเลยพี่ ครับออกมาข้างนอกก่อนพี่ไปแกะกัน
โอ้โห
แล้วก็
ก็ต้องขอบอกกับน้องๆด้วยนะฮะ ห้ามเลียนแบบเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่สามารถนะฮะจะทำกันได้เพราะว่าเรานะฮะต้องใส่ชุดกันแบบนี้นะครับเพราะว่าชุดนะฮะป้องกันตัวต่อได้จริงๆนะครับต่อที่แบบเป็นพันๆตัวเลยนะฮะนี่ก็คือนะฮะจะมาตัวอ่อนโหดูดิฮะเยอะเยอะเลยนะครับ โอ้โหประสบการณ์ในครั้งนี้ผมจะไม่ลืมเลยนะครับ โอ้โหตัวต่อเป็นพันๆตัวนะฮะ ได้เห็นกับตาตัวเอง
เดี๋ยวเราออกทางนี้นะครับ
อะไรฮะ
ออกไปนะครับเพราะว่ามันต้องผ่านต้นไม้แม่ต่อถึงจะไม่ตามเรานะครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
โอ้โห ติด วางแล้วนะครับ โอ้ สะใจ ครั้งหนึ่งในชีวิต บินแบบชนหมวกกันน็อกอ่ะ ปัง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  มันมากพี่ คือเราเนี่ยได้ไปตีต่อมาเสร็จแล้ว
ครับผม
แล้วตอนนี้เอาแล้วฝูงของต่อพี่มันบินหายไปไหนเนี่ย
ก็จะบริเวณนี้เขาก็จะออกไปที่ใหม่ครับ
อ๋อย้ายที่ใหม่
เขาก็จะไป ครับผมนี่คือเรา
แล้วเราจะเอาไปทำอะไรพี่
อันนี้เราเอาไปทำอาหารก็ได้มาปรุงอาหารมาเป็น
ตัวอ่อน
ก้อยแกง อะไรประมาณนี้นึ่งก่อนแล้วก็ประมาณนะครับ
อ๋อ ก็หมายความว่าซึ่งก็คือจะเป็นนะฮะวิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะของจังหวัดสระแก้ว
ใช่ครับ
นะครับผม
ครับ
โอ้โหพี่วันนี้บอกเลยนะครับว่ากราบงามๆเลย
ครับผม
ขอบคุณจริงๆเลยนะฮะพี่วันนี้ผมเลี้ยงข้าวเต็มที่เลย งบไม่อั้น
ครับ
200หยอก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 
ข้อหาไปพาไประทึกไง
อ่ะช่วยฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
0631410170 ครับ
นะฮะมีปัญหาเรื่องของต่อโทรมาหาพี่สุบินได้เลย
ใช่ครับต่อผึ้งแตนได้หมดครับ
ทุกอย่างนะฮะโทรมาหาพี่
ละแวก ใกล้เคียงไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ
ถ้าเกิดจะต้องบินไปตีถึง เชียงใหม่อย่างเงี้ย ได้ไหมพี่
ครับมีทีมงานครับมีทีมงานสามารถตีได้ครับ
พูดเป็นเล่นนะ
ก็มีครับ
ได้ครับได้ครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับมีกลุ่มครับมีกลุ่ม
มีกลุ่ม
อ๋อเหรอ วันนี้พี่เรามาทานข้าวกันดีกว่า
ครับ
นะครับผมมา
ที่สนใจจะเอาไปเลี้ยงไหมครับ
ฮะ เอาตัวต่อไปเลี้ยงเหรอพี่
สนใจจะ
ออกมาเดี๋ยวพัง
ครับผม
สนใจดีพี่ ผมก็คือจะปล่อยอยู่ในห้องเมียผมอะ
เอา
<laughs> อ่ะทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับก็มาแปรงฟันกันหน่อยนะครับนี่ครับยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬานะฮะของเขาดีจริงๆนะครับเพราะช่วยให้ฟันสะอาดนะครับลมหายใจหอมสดชื่นแถมยังระงับกลิ่นปากลดอาการเสียฟันที่สำคัญนะครับช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยนะครับให้เหงือกกับฟันรักกันแน่นดีแถมเขานะครับยังมี2สูตรให้เลือกด้วยนะครับทั้งสูตรเอ็กต้าและสูตรดั้งเดิมด้วยนะครับยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬา หอมปากสดชื่น